สวัสดีครับผมพบกับผมพี่ศรีนะครับ จากเพจพี่สีเรือนนะครับผมสำหรับวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมมีเมนูดีๆนะครับผมสำหรับคนที่ชอบกินปลามานำเสนอนะครับ ซึ่งพอพูดถึงเมนูปลานะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับผมที่ดีต่อสุขภาพมากๆนะครับผมแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จะชอบกินมันนะครับผมแต่รับรองว่าถ้าได้ยินชื่อเมนูนี้แล้ว ต้องทำให้ใครหลายๆคนน้ำลายสออยากกินแน่นอนนะครับผมนั่นก็คือเมนู ปลานิลทอดราดน้ำสามรสครับผม ซึ่งวันนี้วัตถุดิบหลักๆนะครับผมก็จะเป็นปลานิลนะครับผม ซึ่งปลานิลเนี่ยนะครับผมพอคนหลายๆคนได้ยินชื่ออาจจะไม่ชอบกินนะครับผมเพราะว่าปลานิลเนี่ย ถ้าไปเจอบางที่ที่ล้างไม่สะอาดจริงๆนะครับผมอาจจะมีกลิ่นคาวค้างอยู่บ้างหรือมีกลิ่นโคลนค้างอยู่บ้างเพราะว่าปลานิลเป็นปลาที่หากินหน้าดินครับผมซึ่งเวลากินอาหารไปบางที อาจจะมีโคลนเข้าไปในตัวบ้างในกระเพาะบ้างในท้องบ้างถ้าคนที่ล้างไม่สะอาดจริงๆนะครับมันก็ยังมีกลิ่นคาวค้างอยู่นะครับผมแต่วันนี้ ผมมีทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ มานำเสนอก็คือการล้างปลานิลด้วยเกลือนะครับผม วิธีการทำก็คือถ้าได้ปลานิลจากตลาดมาแล้วนะครับแล้วก็นำไปล้างด้วยน้ำสะอาดก่อน1รอบนะครับผม จากนั้นเราก็นำเกลือมาพอกตามตัวตามท้องขัดให้สะอาดนะครับผมแล้วทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ และจึงนำไปล้างด้วยน้ำสะอาดอีก1ครั้งนะครับผมแต่ถ้าใครอยากยังไม่มั่นใจในครั้งแรกก็ทำได้หลายๆครั้งครั้ง2ครั้ง3ก็ได้นะครับผม วิธีนี้เป็นวิธีการกำจัดคาวและโคลนนะครับผมออกจากเนื้อตัวปลาได้ดีที่สุดนะครับผมโอเคครับผมหลังจากที่ผมแนะนำวิธีการล้างปลาไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราจะมาดูวิธีการทำ เมนูปลานิลทอด ราดน้ำสามรสกันเลยครับผมขั้นแรกเลยนะครับผมเราก็ต้องมาตั้งกระทะให้ร้อนก่อนนะครับผม พอกระทะเริ่มร้อนนะครับ จากนั้นเราก็จะเทน้ำมันลงไป นี่ผมตั้งกระทะวอร์มไว้ระดับหนึ่งแล้วนะครับผม เราก็จะเทน้ำมันไล่ลงไปได้เลยครับ ครับผมเอาละครับผมหลังจากที่เราตั้งกระทะร้อนเรียบร้อยนะครับผมเทน้ำมันลงจนน้ำมันเริ่มเดือดระดับหนึ่งนะครับผมไม่ต้องเดือดมากนะครับเดี๋ยวเราจะเอาปลาลงกระทะกันครับผม มาดูกันเลยครับ ค่อยๆนะครับผม หลังจากที่เราเอาปลาลงกระทะเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้ใช้ทอดด้วยไฟกลางนะครับผมจนปลาเริ่มเหลืองสุกระดับหนึ่งนะครับผม และสุดท้ายเราค่อยเร่งไฟนะครับผม ครับผมหลังจากที่ปลาเหลืองสุกพอดีด้านหนึ่งแล้วนะครับผมเราจะมากลับปลากันนะครับผม เราจะทอดให้เหลืองทีละด้านนะครับผม กลับไปกลับมาบ่อยๆนะครับผมจะทำให้หนังปลาหลุดนะครับผมแล้วก็ไม่น่ารับประทานนะครับ นี่เข้ามาดูเลยครับผมด้านนี้เหลือง เราจะทอดด้วยไฟกลางแบบนี้ไปก่อนนะครับเรื่อยๆนะครับผม ครับผมพอปลาเริ่มเหลืองแล้วนะครับผมสุดท้ายเลยนะครับผมเราให้เร่งไฟให้แรงหน่อยนะครับผมจะเป็นการไล่น้ำมันนะครับผมแล้วก็ทำให้หนังปลานะครับผมกรอบน่ารับประทานนะครับผมเราเร่งไฟนะครับผมแล้วก็ทอดไปอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับผมปลาเริ่มได้ที่แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเอาปลาขึ้นกันเลยนะครับ ผมปิดไฟก่อนนะครับผม นี่ โอ้โห เหลืองน่าทานมากเลยนะครับผมเข้ามาดูได้เลยนะครับนี่ เหลืองน่ารับประทานจริงๆนะครับ เป็นยังไงบ้างครับผมหลังจากที่ผมสอนเทคนิคการล้างปลานะครับผมการทอดปลาเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้เรานำปลาที่ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมมาพักเศษน้ำมันทิ้งไว้นะครับเราจะมาดูการจัดจานกันเลยครับผม นี่อันดับแรกเราก็นำปลาลงจานเลยนะครับ ง่ายๆเลยครับผมทอดได้ก็กินได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็นำซอสตัวนี้นะครับผมเป็นน้ำสามรสของพี่สีเรือนนะครับผม ก็คือแค่เปิดฝา นะครับผมเทราดลงตัวปลาได้เลยครับผม นี่ง่ายมากนะครับผมนิดเดียวเลยครับ เทราดบนตัวปลาได้เลยครับ ถ้าเป็นปลาไซส์นี้1ขวด อาจจะได้สักประมาณ2ตัวนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูการจัดจานนะครับผมให้ดูน่ารับประทานนะครับผม แบบนี้ถ้าอยู่ในร้านอาหารนะครับผมน่าจะมี100 ถึง 200นะครับผม เสร็จแล้วนะครับผมกับเมนูปลานิลทอดราดน้ำสามรสนะครับผมนี่เลยครับผมน่ารับประทานมากนะครับผม น้ำตัวนี้นะครับผมขนาด1ขวดนะครับผมบรรจุ250มิลลิลิตรนะครับผมขวดละ35บาท3ขวด100บาทเป็นช่วงโปรโมชั่นช่วงนี้เท่านั้นนะครับผม ทานง่ายนะครับผมมีติดบ้านไว้ได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับผมทำอาหารอร่อยได้ ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวครับผม ด้วยผลิตภัณฑ์จากพี่สีเรือนนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ฝากไว้นิดนึงนะครับผม ม้าที่เร็วแล้วยังต้องแพ้ลาครับผมเพราะว่าวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ